เปิดตัวกันมาแล้วครับกับ Black Shark ห้า Series ที่เป็นมือถือ gaming จากทางฝั่งของ Xiaomi โดยดีไซน์ของเขาเนี่ยมีลวดลายที่สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับว่ามีสเปคอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับกลับสวัสดีทุกผู้ชมกันด้วยครับผมอยู่กับผม Tanutkung กันอีกแล้วครับในช่วงของการสรุปข่าวนั่นเอง โดยในครั้งนี้ครับเราจะมาสรุปสเปคของเจ้าตัว Black Shark ห้า Series กันครับที่เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อเมื่อวานสดๆร้อนๆกันเลยนะครับโดยในครั้งนี้เนี่ยสเปคเขามีการอัปเกรดขึ้นไปเยอะพอสมควรเลยฮะพร้อมทั้งดีไซน์ที่ดูมีความสวยงามด้วย โดยในคราวนี้ครับ Black Shark ก็เปิดมากันทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกัน โดยจะมีรุ่นที่เป็น ห้า Pro ครับที่ใช้ชิปเซตตัวใหม่ของทาง Qualcomm นั่นเองก็คือเจ้าตัว Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นั่นเองครับ แต่ว่าตัว Black Shark ห้า กับ Black Shark ห้า อาร์ เอส เนี่ยจะไปใช้ชิปเซตที่เป็นชิปเซตของ แปดร้อย Series gen เก่าก่อนนะครับผมโดยในตัวรุ่น Black Shark ห้า กับ ห้า Pro นั้นนะครับจะเปลี่ยนดีไซน์ของโมดูลกล้องใหม่เลยครับจะไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมแทนแล้ว แล้วก็มีการใส่ลวดลายดีไซน์ของฝาหลังเนี่ยให้มันดูมีความสวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ โดยตัว Black Shark ห้า Pro ครับจะมีลวดลายที่ดูเยอะกว่าตัว Black Shark ห้า นั่นเองฮะ แต่ตัวโมดูลกล้องเนี่ยดีไซน์เขาทำออกมาเหมือนกันเลย ส่วนเจ้าตัว Black Shark ห้า อาร์ เอส ครับดีไซน์ฝาหลังของเขาก็มีลวดลายที่เยอะเหมือนกันครับ แล้วก็จะมีสีเหลืองที่สีทำออกมาเนี่ยได้ดูเจ็บแสบมากครับ สีสวยมาก แล้วก็ตัวโมดูลกล้องของเขาฮะทำเป็นดีไซน์เดิมก็คือวางเป็นแนวนอนเหมือนกับตัว Black Shark สี่ Series นั่นเองครับ ก็เลยเลยเรื่องของสเปคฮะเรามาเริ่มกันที่ตัว Black Shark ห้า Pro กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับตัว ห้า Pro นั้นหน้าจอของเขาครับจะให้ panel ที่เป็น OLED ขนาดอยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วมา ความละเอียดของเขาจะเป็น Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และมีค่า Touch Sampling Rate อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ด้วยกันครับ มีขอบเขตสีแบบ ดี ซี ไอ พี สาม มีค่าความลึกสีอยู่ที่ สิบ บิต รองรับ HDR10+ มีค่า Contrast Ratio อยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง สามารถปรับระดับความสว่างได้ถึง หมื่นหกพัน ระดับเลย และเป็นแบบ Automatic ด้วยนี่ครับ ก็คือแบบอัตโนมัตินั่นเองฮะ ตัวชิปเซตที่เขาใช้นะครับก็จะเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นั่นเองครับ โดยจะมีค่า Clock Speed อยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ด้วยกันครับพ่วงไปด้วย GPU ที่เป็น Adreno เจ็ดสามศูนย์ ในส่วนของ Storage ครับผม RAM นั้นก็จะให้มาอยู่ที่ แปด สิบสอง และ สิบหก กิกะไบต์ ครับ เป็นแบบ LPDDR5 แถมใช้บัสที่เป็น หกพันสี่ร้อย เมกะบิต per second ด้วย แล้วก็ตัว ROM ครับ ให้ขนาดมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ครับ เป็นแบบ SSD ผสมกับ UFS สามจุดหนึ่ง นั่นเองฮะ โดยจะมีฟีเจอร์ในส่วนของ Disk Array Technology สองจุดศูนย์ กับ RAM Disk สองจุดศูนย์ มาให้ด้วยนั่นเอง ช่วยทำให้การอ่านเขียนข้อมูลเนี่ยเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็เร็วแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ตัวระบบปฏิบัติการที่ให้มาครับ ก็จะเป็น Android สิบสอง ครอบทับมาด้วย JOYUI เวอร์ชันสิบสาม หรือก็คือ MIUI เวอร์ชันสิบสาม นั่นเองครับ ในส่วนของระบบระบายความร้อนครับ อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน ให้มาเป็น Dual วี ซี Liquid Cooling System กันเลยครับ โดยภายในเนี่ยจะประกอบไปด้วย วี ซี Cooling ทั้งหมด ห้าพันสองร้อยสามสิบ ตารางมิลลิเมตร พร้อมกับมีแผ่นกราฟีนอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเเจ็ดสิบสี่ ตารางมิลลิเมตร แผ่นกราไฟต์อยู่ที่ หกพันห้าร้อย ตารางมิลลิเมตรด้วยกันครับ ในเรื่องของสเปคกล้องครับ กล้องหลังนั้นเลนส์หลักจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด และใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น เอช เอ็ม สอง ของทาง Samsung กล้อง Ultra Wide ครับให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้าน f-stop สองจุดสี่ มีมุมกว้างในการถ่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และเลนส์ตัวที่ สาม จะเป็นเลนส์ telemacro ครับให้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล f-stop สองจุดสี่ ส่วนกล้องหน้านั้นจะให้ความละเอียดไปอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลด้วยกันครับ ในเรื่องของระบบเสียงนั้น Black Shark ห้า Pro นั้นจะใส่เป็น Dual Stereo Speakers มาเลยครับ และที่เขาชูจุดเด่นอย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัว Black Shark ห้า Pro นั้นได้อันดับหนึ่งใน DxO Mark หมวดหมู่ของ Audio ครับ โดยได้คะแนนไปถึง เก้าสิบหก คะแนนกันเลยทีเดียว โดยภายในตัวลำโพงนี้นะครับจะประกอบไปด้วยชิปที่เป็น Duo หนึ่งสองหนึ่งหก พี Super Linear Speakers มาให้ด้วยนั่นเองฮะ แล้วก็มี หนึ่งจุดห้า ซี ซี Large Sound Cavity แล้วก็มี สิบสี่ โวลต์ Smart พี เอ ทั้งหมด สอง ตัว บวกกับ Boost ไอ ซี อีก สอง ตัวด้วยกัน ต่อมาครับเรื่องของระบบการเชื่อมต่อครับ แน่นอนฮะต้องมี ห้าจี อยู่แล้ว แล้วก็ตัว Wi-Fi เป็น Wi-Fi แบบ หก อี ด้วย แถมยังเป็นแบบ สี่ เค คิว เอ เอ็ม กับคลื่นสัญญาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์กันด้วยครับ มี Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสอง มาให้ มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้ แต่ว่าตัดตัวแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ออกไปนั่นเองครับ ในเรื่องของฟีเจอร์เพิ่มเติมที่เขามีมาให้นะฮะ ก็จะมีสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ข้างเครื่องนั่นเอง อันนี้น่าเสียดายมากที่สเปคจัดเต็มขนาดนี้แต่ยังเป็นสแกนนิ้วที่อยู่ข้างเครื่องอยู่ครับ แล้วก็มีในเรื่องของปุ่ม แอล อาร์ นั่นเองครับ โดยจะใช้ชื่อว่า Magnetic Pop Up Trigger สองจุดศูนย์ โดยจะเป็นชุดแม่เหล็กทั้งหมด เจ็ด pole ด้วยกัน สามารถที่จะใช้เป็น shortcut ในการสั่งงานต่างๆ ได้ แล้วก็ตัวฝาหลังครับจะมี Shark Eye อาร์ จี บี Light มาให้ด้วย แล้วก็มีระบบสั่น X Axis Linear Motor มาให้ด้วยนั่นเองครับ ในส่วนเรื่องของแบตเตอรี่ที่ให้มานั้นนะฮะจะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น โดยจะรองรับในส่วนของ Hyper Charge อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วยกัน สามารถที่จะชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ใน สิบห้า นาที โดยสีที่วางจำหน่ายนะครับจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันก็คือสีดำกับสีขาวนั่นเอง ต่อมาครับผมมาอยู่กันที่ Black Shark ห้า กันครับ โดยตัว Black Shark ห้า นั้นจะใช้หน้าจอที่เป็นแบบ อี โฟร์ AMOLED ครับ โดยจะให้ค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ด้วยกัน ขนาดจอเขาก็ให้มาเท่ากันเลยกับตัว Pro อยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็นแบบ Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ มีค่า Touch Sampling Rate อยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยกัน รองรับในส่วนของ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็มีค่า Contrast Ratio อยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง ในส่วนเรื่องของชิปเซตที่เขาใส่มานั้นจะเป็น Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี นั่นเองครับ โดยชิปตัวนี้มีค่า Clock Speed อยู่ที่ สามจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ด้วยกันฮะ พ่วงมาด้วย จี พี ยู ที่เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ตัว Storage ครับ ให้แรมความจุมาอยู่ที่ แปด กับ สิบสอง กิกะไบต์ครับ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ และ ROM ให้ความจุมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ เอส เอส ดี ผสมกับ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นั่นเอง ตัวระบบปฏิบัติการครับก็ให้มาเป็น Android สิบสอง ครอบทับมาด้วย JOYUI เวอร์ชันสิบสาม หรือก็คือ MIUI สิบสาม นั่นแหละครับ ในส่วนเรื่องของระบบระบายความร้อนครับผมก็ให้มาเป็นแบบ Sandwich วี สี่ Liquid Cooling System นั่นเองครับ ในเรื่องของกล้องหลังนั้นจะให้มาคล้ายๆกับตัว Pro เลยครับ จะเปลี่ยนแค่ในส่วนเรื่องของเลนส์หลักนั้นจะให้ความละเอียดมาเหลือแค่ หก สิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเอง และก็เลนส์ตัวที่ สาม ครับจะเป็นเลนส์ macro ธรรมดาไม่ใช่ telemacro นั่นเองฮะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาเท่ากันเลยก็คือ สิบหก ล้านนั่นเอง ในส่วนเรื่องของระบบเสียงนะครับผมก็จะให้มาเป็น Dual Stereo Speakers นั่นเองครับ โดยจะประกอบไปด้วยเจ้าตัวชิป หนึ่งสองหนึ่งหก พี Super Linear Speakers มาให้ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันเป็นแบบ Dual นั่นเองครับ แล้วก็รองรับ Hi-Res Audio ด้วย ตัวเรื่องของการเชื่อมต่อครับก็มี ห้าจี Wi-Fi นั้นก็จะเป็นแค่ Wi-Fi หก ธรรมดาเฉยๆครับ แล้วก็ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง แล้วก็รองรับพอร์ต ยู เอส บี Type C มาให้ ไม่มีแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ให้เช่นเคยครับ แล้วก็ในส่วนของฟีเจอร์ครับ ก็จะมีการสแกนลายนิ้วมือที่อยู่ข้างเครื่องนั่นเอง แล้วก็มี Magnetic Pop-up Triggers มาให้เหมือนเดิม แล้วก็มี Shark Eye อาร์ จี บี Light มีระบบสั่น X-Axis Linear Motor มาให้เช่นกันครับ ส่วนเรื่องของความจุแบตนั้นก็ให้มาเท่ากันเลยกับตัว Pro อยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ นั่นเอง แล้วก็รองรับ Hyper Charge อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เหมือนกัน เรื่องสีที่วางจำหน่ายครับผมจะเพิ่มตัวสีเทาเข้ามานั่นเองฮะ ต่อมาครับตัวน้องเล็กสุดแต่ก็ไม่เหมือนจะน้องเล็กสุด มันจะเหมือนเป็นรุ่นที่คาบเกี่ยวระหว่างตัว ห้า กับ ห้า Pro ซะมากกว่า ก็คือเจ้าตัว Black Shark ห้า อาร์ เอส นั่นเองครับ โดยตัวนี้ครับสเปคก็คล้ายๆกับตัว ห้า ธรรมดาเลย ในส่วนของหน้าจอก็คือ อี โฟร์ AMOLED มีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย nits ขนาดจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus มีอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate อีก เจ็ดร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus กับมีค่า Contrast Ratio อยู่ที่ ห้า ล้านต่อ หนึ่ง ครับ ตัวชิปเซตนั้นก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันที่เป็นแตกย่อยออกมานะครับ ก็คือรุ่นที่ใช้ชิป Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยมีค่า Clock Speed อยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือใช้ชิปเซต Snap แปดแปดแปด Plus นั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ย Clock Speed จะอยู่ที่ สามจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ด้วยกัน ทั้งสองรุ่นครับพ่วงมาด้วย จี พี ยู ที่เป็น Adreno หกหกศูนย์ มีแรมมาให้ สอง ขนาดด้วยกันครับ ก็คือ แปด กับ สิบสอง กิกะไบต์ เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ เช่นกัน และ ROM มีขนาดเดียวเลยก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบ เอส เอส ดี ผสมกับ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง แล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการครับ ก็ให้มาเป็น Android สิบสอง ครอบทับมาด้วย JOYUI เวอร์ชัน สิบสองจุดแปด หรือก็คือเจ้าตัว MIUI เวอร์ชัน สิบสองจุดห้า นั่นเองครับ ในเรื่องของระบบระบายความร้อนก็ใส่มาเป็น Sandwich วี ซี Liquid Cooling System เช่นกัน ในเรื่องของกล้องครับก็จะมีเหนือกว่าตัว ห้า ธรรมดานิดนึงก็คือเรื่องของกล้องเลนส์ที่ สาม ก็ใส่เป็น telemacro มาให้เหมือนกับตัว Pro เลย ส่วนนอกนั้นครับเลนส์หลักก็ หกสิบสี่ ล้าน Ultra Wide จะเหลืออยู่ที่ แปด ล้านเท่านั้นเองครับ แล้วก็กล้องหน้าครับถูกอัปเกรดมาใช้เป็น ยี่สิบ ล้านพิกเซลด้วยกันฮะ เหมือนเหมือนว่าเป็นรุ่นคาบเกี่ยว แต่ว่ามีสเปคบางอย่างที่ดูเหนือกว่านิดนึงด้วยนะครับผมกับเจ้าตัว ห้า Pro ต่อมาครับเรื่องระบบเสียงเนี่ยก็ให้มาเป็น Dual Stereo Speakers เหมือนกันครับ โดยจะใส่ตัวตัวชิป หนึ่งสองหนึ่งหก พี Super Linear Speakers เป็นแบบ Dual นั่นเองครับ แล้วก็มีรองรับ Hi-Res Audio เหมือนกับตัว ห้า ธรรมดาเลย ในเรื่องของการเชื่อมต่อนั้นครับผมตัว Wi-Fi นั้นก็รองรับ Wi-Fi หก อี เป็นแบบ สี่ เค คิว เอ เอ็ม และ หนึ่งร้อยหกสิบ เมกะเฮิรตซ์ เหมือนกับเจ้าตัว ห้า Pro กันเลยฮะ รองรับ Bluetooth ที่เป็นเวอร์ชัน ห้าจุด ห้าจุดสอง และเจ้าตัวนี้ครับผมก็เพิ่มเจ้าตัวพอร์ตรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยครับแหมเป็นรุ่นที่คาบเกี่ยวสเปคอาจจะด้อยกว่าในเรื่องของ CPU แต่ทำไมมีรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้ด้วยเลยเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะฮะ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์นะครับผมทุกอย่างคล้ายๆกันหมดเลย มีสแกนนิ้วข้างเครื่อง Magnetic Pop Up มี Shark Eye อาร์ จี บี แต่ระบบสั่นนั้นจะเปลี่ยนไปเป็น Z Axis Linear Motor นั่นเองครับ ตัวแบตเตอรี่ครับผมถูกลดลงมาเหลือแค่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์เท่านั้นครับ ลงมานิดเดียว แต่ว่าตัวระบบชาร์จเร็วนั้นก็ยังให้เท่าเดิมก็คือ Hyper Charge หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จเต็มร้อยได้ใน สิบห้า นาที ตัวสีที่วางจำหน่ายครับผมจะไม่มีสีขาวกับสีเทาครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นสีดำกับสีเหลืองแทน ตัวสีเหลืองตามที่บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยครับเป็นสีที่ดูเจ็บมากๆ สวยมากๆ ใครที่ชอบโทนสีแบบจี๊ดๆอย่างนี้เนี่ยน่าจะถูกใจกันไม่ใช่น้อยเลยครับ มาในส่วนของราคากันบ้างครับผม ตัว Black Shark ห้า Pro นั้น รุ่นเริ่มต้นก็คือ RAM แปด ROM สองร้อยสิบหก นั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท รุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท รุ่น RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็จะมีรุ่นพิเศษครับ China Aerospace Limited Edition ที่ไปจับมือกับทางสถานีอวกาศของทางจีนนั่นเองครับ โดยจะให้มารุ่นเดียวก็คือ RAM สิบหก ROM ห้าร้อยสิบสอง ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มาดูที่ตัวธรรมดากันบ้างครับผม โดยตัว Black Shark ห้า นั้นจะมีรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท รุ่น RAM สิบสอง ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท รุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท แล้วก็รุ่นพิเศษครับ China Aerospace Limited Edition จะให้ความความจุเดียวก็คือรุ่น RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก นั่นเอง ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ตัว Black Shark ห้า อาร์ เอส ครับ โดยตัวรุ่นนี้เนี่ยจะมีรุ่นละความจุเดียวเท่านั้น และไม่มีตัวรุ่นพิเศษมาให้ครับผม โดยรุ่นที่ใช้ชิป Snap แปดแปดแปด นั้นจะให้ความจุมาอยู่ที่ RAM แปด ROM สองร้อยสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท รุ่นที่ใช้ชิป Snap แปดแปดแปด Plus จะให้มาความจุเดียวก็คือ RAM สิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สองหมื่น บาท โดยทุกรุ่นจะเริ่มขายพร้อมกันในวันที่ สอง เมษายนนี้ครับ ต่อมาครับมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ อีกชิ้นหนึ่งฮะมาเปิดตัวในงานเช่นกัน ก็คือเจ้าตัว Black Shark Joy Buds Pro นั่นเองครับ โดยจะเป็นหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ของทาง Black Shark ครับ โดยฟีเจอร์หลักๆ ก็คือตัดเสียงรบกวนได้ต่ำถึง สี่สิบ เดซิเบล มี Driver Base ขนาด สิบสอง มิลลิเมตรมาให้ มี Delay Time อยู่ที่ แปดสิบห้า millisecond ใส่เล่นเกมได้สบายๆ แน่นอน มีการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ รองรับ Snapdragon Sound มีแบตเตอรี่ครับที่ใช้งานคู่กับเคสได้สูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงด้วยกัน มี สอง สีให้วางจำหน่ายครับ ก็คือสีดำกับสีขาว โดยราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า หยวน หรือประมาณ สอง องพันสี่ร้อย บาท นอกจากนี้ถ้าใครซื้อ Black Shark ห้า กับ ห้า Pro ที่เป็นรุ่นพิเศษก็คือ China Aerospace นั้นจะได้ของแถมสุดพิเศษมาให้ด้วยก็คือพวกหูฟังเคส ตัวแท่นชาร์จที่เป็นลวดลายของทาง China Aerospace Limited Edition มาให้ด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูแล้วกันนะฮะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตอนผมดูเนี่ยของก็น่าสนใจมากๆ ลวดลายก็ดูสวยงามมากๆเลยฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปเช็คราคากันได้นะครับผมอาจจะมีให้เปิดสั่งจองกันแล้ว แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสแล้วก็กลัวว่าจะมีปัญหาในการเอามาใช้งานในไทย ก็รอทาง Black Shark ประเทศไทยนะครับผมนำเจ้าตัวรุ่นนี้เนี่ยเข้ามาวางจำหน่ายในไทยจะดีกว่าครับ ก็จะได้ในเรื่องของความมั่นใจว่าเออจะได้รองรับ Google Play Service อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอน และคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบรุ่นไหนของ Black Shark ห้า Series บ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ